สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวันพระ <laughs> เช่นเดิมนะครับ แต่เป็นวันพระพิเศษนิดนึงนะวันนี้เป็นวันพระที่วันสุดท้ายของพรรษานะครับ คลิปที่แล้วไปนั่งคุยอยู่ริมน้ำก็เอาบรรยากาศของการไปทำบุญที่วัด บรรยากาศของความสดชื่นที่แม่น้ำปิงมาให้ได้ชมแล้วก็เล่าเรื่องสัพเพเหระ <laughs> สนุกสนุกกันในในคลิปนั้นนะครับในคลิปนั้นคือคลิปวันพระที่ ยี่สิบสอง คลิปนี้เป็นคลิปวันพระครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็กลับบ้านก็มีความคิดว่าเออเราน่าจะมีธรรมะสาระหน่อยนะในในวันพระนะครับ ก็ก็เลยอ่าน่าจะมีอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะเป็นวันพิเศษนะฮะวันพระนี้ก็จะมีสองคลิปนะครับผมคิดถึงหลายๆอย่างที่ที่ได้คุยกับหลายๆคนนะที่ถึงหลายๆคน โดยประสบการณ์ตัวเองด้วย แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้นั่งคุยกับน้องๆที่คุยกันบ่อยๆ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความเคยชินในชีวิตนะความเคยชินในชีวิตหรือที่เราเคยคุยกันว่าเป็นอาจินกรรมนะอาจินกรรม เราบอกว่าอาจินกรรมคือกรรมสุดท้ายที่จะพาเราไปในภพภูมิที่ดีนะจิตสุดท้ายจะมาจากอาจินกรรม อันนี้เคยคุยนะครับ แต่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีความเคยชิน ความเคยชินที่เราบอกนี่คือหมายความว่า เวลามันเกิดอารมณ์เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีร่อง เรียกว่าช่องถนัดอะช่องถนัด เกิดนี้ปั๊บเนี่ย reaction มันจะไปทางนั้นเลยนะนี่คือจะมีช่องถนัด ช่องที่มันไปเป็นประจำ <laughs> นะโดยที่เป็นอัตโนมัติอะโดยที่เป็นอัตโนมัตินะครับฟังอย่างนี้จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการอยู่กับอารมณ์หลายๆอย่างที่เป็นความเคยชินแบบไม่รู้ตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นมีการสูญเสียเช่นสูญเสียบุพการี หรือว่าสูญเสียคนรัก หรือว่าสูญเสียของรักอะไรก็ตามสมมุตินะสมมุตินะครับ แล้วก็โดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็จะเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเกิดกับใครก็ได้นะครับ ไปแบบไม่ได้สั่งเสียร่ำลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ความผูกพันมีเยอะมาก บิดามารดาก็ตามบุพการี ก็จะเกิดความเศร้า เกิดความเศร้า เกิดความเศร้าหมอง เกิดความ ทุกข์เกิดความคิดถึงอะไรก็ตามนะ มันก็จะเกิดความเศร้านะ บางคนก็จะเศร้ายาวนาน เศร้าเป็นปีๆเลยนะ กลายเป็นอารมณ์ติดอยู่ในอารมณ์เศร้านั้นโดย เป็น ปกติ อารมณ์เศร้าเป็นความเคยชิน เกิดเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยวิ่งไปเกาะที่จมดิ่งอยู่ในอารมณ์นั้นนะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น ต้นเหตุของการที่จะไปเรื่องของโรคซึมเศร้าหรืออะไรก็ตามนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ อารมณ์นะอารมณ์กับจิตใจที่ไปรู้อารมณ์เนี่ย มันก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกันเราต้องทำความเข้าใจอันนี้ พอดีไปพบกับ เทศนะฮะเทศธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชซึ่งซึ่งผม ได้เป็น ติดตามท่านมานานมากนะครับตั้งแต่ท่านยังเป็นฆราวาสแล้วก็ตอนนี้ท่านบวชเป็น เรียกว่าเป็นหลวงปู่แล้ว <laughs> หลวงปู่ปราโมทย์นะครับเส้นทาง ของท่านนี่คือเส้นทางที่เราคิดว่าเป็นเส้นทางที่ถูก แล้วก็ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ เราอย่ามัวเศร้าอย่ามัวเศร้านะครับ ต้องอ่านนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังว่า ก็เป็นธรรมสาระสำหรับ ในวันพระวันนี้นะครับ เรื่องของการ ไปติดอยู่ในความเคยชินในอารมณ์เศร้านะในอารมณ์เศร้า แล้วก็ จมดิ่งไป มีอะไรเข้ามาก็วิ่งไปตรงนั้นเลยนะวิ่งไปตรงนั้นไม่ว่าจะเรื่องเศร้าหมองเสียใจเรื่องต่างๆมันจะเป็นความเคยชินที่จะไปติดอยู่กับอารมณ์เศร้า หลวงพ่อบอกว่า เวลารู้อะไรแล้วอย่าจมลงไปในสิ่งนั้นนะ ที่จมลงไปเพราะมันแพ้ทาง ที่เราบอกว่าเราไปติดอยู่กับความเศร้านานๆเนี่ยเพราะเราไปยอมติดอยู่ตรงนั้นเอง เวลาจิตไปกระทบอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจมันก็เศร้าหมอง แต่ไม่ใช่เห็นว่าเราเศร้าหมองนะ ให้เห็นว่าความเศร้าหมองไม่ใช่เรา ค่อยๆแยกระหว่างจิตอันหนึ่ง ความเศร้าหมองเป็นอีกอันหนึ่งคนละอันกัน ความเศร้าหมองเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าความเศร้าหมองไม่ใช่ตัวเรา ความเศร้าหมองก็ไม่ใช่จิตด้วยเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า รู้สึกไหมว่าความเศร้าหมองเป็นของถูกรู้ เวลารู้อะไรแล้วอย่าจมลงไปในสิ่งนั้นนะ ที่จมลงไปเพราะมันแพ้ทางบางคนเจอโทสะแล้วมันทนไม่ได้ ต้องกระโจนลงไปในโทสะ บางคนเจอความเศร้าแล้วทนไม่ได้ โดยเฉพาะผู้หญิงเป็นเยอะนะ พอมีอารมณ์เศร้า พอมีอารมณ์เศร้าๆมาแล้วชอบไหลลงไปอยู่กับมัน แถมบางคนชอบซะด้วยรู้สึกสะใจเล็กๆข้างใน ใจเราชอบนะบางทีให้เรารู้ทันว่าใจเราไหลลงไป อย่าลงไปนอนแช่เฉยๆให้รู้ทันว่ามันไหลลงไปแล้ว อย่าไปตรึงความรู้สึกให้นิ่ง การภาวนาต้องผ่อนคลายนะต้องสบาย อันนี้คือ ส่วนหนึ่งที่เป็น เนื้อหาสาระที่เป็นหัวใจในการฝึกตน ฝึกจิตที่ หลวงพ่อสอนมาตลอดแล้วก็พยายามที่จะฝึกตามนะครับ ฝึกตามที่ท่านบอกนะเรื่องของการไหลไปคิด ท่านบอกต้องรู้ลงปัจจุบันนะครับอีกตอนหนึ่งท่านบอกว่า ถ้ารู้ลงปัจจุบันนะใจมันจะไม่ไปติดกับความเศร้า ให้รู้ลงปัจจุบันไป ถ้าไม่ยอมรู้ลงปัจจุบันนะมัวแต่คิดว่าเศร้าเศร้าเศร้าแล้วเกาะนิ่งๆอยู่กับความเศร้าก็จะออกมาไม่ได้ คือถ้ารู้ว่าเศร้าแล้วไม่ชอบก็ให้รู้ว่าไม่ชอบหรือว่าเศร้าแล้วคิดอย่างนู้นอย่างนี้ก็ รู้ว่าหลงไปคิดแล้ว พอรู้ว่าหลงไปคิดก็หลุดออกมาแล้ว จิตมันเปลี่ยนอารมณ์แล้วจิตที่ไปเกาะนิ่งอยู่กับความเศร้าก็ไม่เที่ยงเหมือนกันแหละ พอมันไปจับอารมณ์อันใหม่ก็ทิ้งอันเก่า อย่ามัวเศร้าอยู่นะเสียเวลาไม่ดี บางคนชอบนะสาวๆเป็นเยอะ ชอบสวมวิญญาณนางเอก แกล้งเศร้าก็มีนะทำใจให้มันเศร้าๆไว้ รู้สึกสะใจแสบๆชอบกันนะผู้ชายก็เป็นนะ หลวงพ่อสังเกตดูผู้ชายก็มีเหมือนกันแต่ผู้หญิงจะเยอะกว่า สวมวิญญาณนางเอกรอพระเอกมาปลอบพระเอกอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลย <laughs> แต่รอไว้ก่อน <laughs> ท่านก็มีอารมณ์ขันนะครับ บอกว่าอย่ายอมอย่างนั้นนะถ้ายอมให้เป็นแบบนี้คือการฝึกจิตให้คุ้นเคยกับโทสะจะตกนรกนะ อย่าให้ใจไปคุ้นกับโทสะแล้วอย่าให้ใจหลงไปคุ้นกับความเผลอเพลินใจลอยไปทั้งวัน จิตคุ้นเคยกับใจลอยเผลอๆลืมเนื้อลืมตัว มันจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ แล้วก็อย่าให้จิตเต็มไปด้วยความอยาก อย่ายอมให้ความอยากครอบงำนะจะไปเป็นเปรต ครับ นี่ท่าน เทศไว้อยู่ในหนังสือประมวลธรรมเทศนาหน้าที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สี่ร้อยแปดสิบสาม ก็อยู่ใน Facebook ของ หลวงปู่ปราโมทย์ปราโมชโชที่ผมติดตามอยู่นะครับ ก็เป็นธรรมสาระนะครับ ก่อนออกพรรษา ใน วันนี้นะครับก็เอามาฝากกันแถมจากคลิปที่แล้วนะครับก็คงจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับเอาไปคิดไตร่ตรองและไปฝึกนะเพื่อที่เราจะได้ อยู่ อย่างสบายนะ ตายดีนะ <laughs> อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับอยู่สบายไว้ก่อนครับอยู่สบายไว้ก่อนตายดีเดี๋ยวตามมาเองนะครับ ทำเหตุให้ดีผลดีตามแน่นอนอยู่แล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ